สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
มหาศึกล้างพิภพ
มหาศึกล้างพิภพอี พี ร้อยสอง จ้า
จ้า
มากำลังลุ้นเลยเพราะว่ามันมาบุกครอบครัว
ใช่ก็มันมันคือการแย่งชิงแหละเนาะทุกคนแบบพวกอะไรนะอีทรัพยากรที่มันต้องการอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ ทรัพยากรใช่ ครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ วี ที วี ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปจ้า
อืม
มันแบบวาบตัว
มา
ใช
ล่องหน
มานะ
่
มามาผิงผิงเสี่ยวไฮสู้ๆมา
โอ้ย
มามา
โอ้ยลมกิ้งเกาะป้องกันโอ้ย
เสี่ยวเฟิงแย่แล้วมีมนุษย์ต่างดาวบุกมาผมเป็นคนของลวดหลันซานมีระดับดาวฤกษ์หลายคน
นี่พ่อแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ระบบการป้องกันของปราสาทสกัดการโจมตีไว้พวกเรากับผิงผิงเสี่ยวไฮแล้วก็เจินหนานอยู่ที่บ้านกันแต่เสี่ยวซินกับเอาหัวออกไปทำธุระที่บริษัทก็เลยอยู่ข้างนอก
โอ้ย
ระบบการป้องกันแค่ช่วยถ่วงเวลาได้แต่ไม่ปลอดภัยเต็มที่
โอ้ยแตก
โอ้ยมันจะแตก
ผู้รับใช้จงฟัง การป้องกันชั้นนอกจะพังแล้ว เข้าสู่การต่อสู้
โอ้
การป้องกันชั้นนอกลดลง การป้องกันชั้นนอกลดลง
อ๋อมันเข้ามาแล้ว
สู้ โอ้ย
โอ้ย
ใช้ชาติระดับต่ำพวกนี้มาสู้กับเมืองของเราไร้เดียงสาจริงๆ
โอ้ยคือพวกเลือดหลันซานมันแบบระดับสูงกันทั้งนั้น
หัวไหลถูกต้องเปิดช่องโหว่ให้ได้
ระบบการป้องกันชั้นนอกเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดการคลุมป้องกัน
อืม มันแค่เหมือนชี้นิ้วอะ
จริง
โอ้ยสงสาร
โอ้โห
หัวหน้าปราสาทนี้วัตถุระดับสี่เราคงโจมตีให้พังได้ยาก
ปราสาทถูกโจมตี ปราสาทถูกโจมตี
ตามข้อมูลหลัวเฟิงคือคนสุดท้ายที่ได้สัมผัสกับสัตว์ยักษ์เขาทอง ต้องจับตัวญาติของเขาถึงจะเค้นเรื่องซากออกมาได้ ตงจื้อ
ยังอยากรู้เรื่องเขาทอง
มีญาติหลัวเฟิงอยู่ข้างนอกปราสาทไหม
อุ้ยตายแล้ว
มี ตรวจพบว่ามีภรรยากับน้องชายของเขาอยู่
ตายแล้ว
หลัวเฟิงกับสือสินกำลังติดตามกลุ่มที่สี่
พวกเขากำลังเคลื่อนไปทางเหนือ น่าจะโดยสารไปกับยานรบ
รีบขัดขวางไว้
ทั้งสองโปรดวางใจ ครอบครัวของพลตรีหลัวฝ่ายทหารต้องช่วยเหลือเต็มที่
คาดว่าจะถึงในอีก หกสิบ นาที ตรวจสอบได้ถึงวัตถุเหินอากาศแปลกปลอมใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว
เออ มาอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยนี่ไงมันบุกมาแล้ว
เอสองเอสามคุ้มกันส่งไปต่ออำพรางโอกาสโจมตี
ใช่
ภารกิจนี้สำคัญมากนะเข้าใจไหม
ขาดการติดต่อ
ขึ้นเนี่ย
อุ้ยมัน ชาร์จพลังไปแล้ว โอ้ยมันทำลายแบบง่ายดาย
แจ้งเตือน แจ้งเตือน กำลังจะชน
กำลังลองเชื่อมต่ออีกครั้ง
แจ้งเตือน แจ้งเตือน กำลังจะชน
มียานนะดิ อ๋อตัวมัน โห ยานแหลก โอ้ยผ่าครึ่งเลย
โอ้ยแล้วเป็นยังไง มันต้องจับตัวไปแน่เลยอะ
พี่สะใภ้
หลัวเฟิงยังไง
ว้ายระเบิดยาน
มันต้องการจะจับ
ขอเชิญคุณสองคนไปกับพวกเราหน่อย
feel แบบเรียกค่าไถ่อ่ะ
ใช่
แต่รถของทหารถูกยิงตกสุยซินกับอาหัวอยู่บนนั้นนะ เอาภาพตอนนั้นให้ฉัน
หน่อย
หยุด วิเคราะห์ภาพ เป็นคนของลั่วหลันซานจริง
สมุดโทรศัพท์สุยซิน
ๆ
ไม่มีคนรับสาย
เบาได้เบาฮะ
ไม่มีคนรับสาย
ใจเย็นครับ
คำเชิญสนทนา
พี่ใหญ่ลี
หลัวเฟิงจากการข่าวล่าสุดของฉันหน่วยของต่างดาวไม่ทราบที่มากำลังรุกเข้าห้าประเทศใหญ่จับตัวผู้นำแต่ละประเทศ และคนของนายสองคน
มา ไปไหนต่อคะ
ฉันเปิดเผยตัวให้ชาวโลกเห็นไปแล้ว เพื่อไม่ให้สาวถึงตระกูลของเรา หัวไหลอูจากนี้ให้นายรับผิดชอบ
รับทราบ หลงจื้อ เริ่มทำการสะกดจิต คิดว่าทุกท่านคงยังไม่ลืม เรื่องที่โลกเคยถูกสัตว์ยักษ์เขาทองโจมตี ซากของมันอยู่ที่ไหน
ไม่มีใครรู้
เราเคยวางแผนจะเก็บกู้ แต่ค้นหาตำแหน่งของซากไม่พบ
ว่าแล้ว เห็นทีต้องล้างปากคนของหลัวเฟิง
ก็ไม่มีใครรู้อยู่ดี
จริง
เพียงสายสนทนาแปลกหน้า คุณผู้ครองโลกหลัวเฟิงยินดีที่ได้พบ
อืม
เราเอาของขวัญชิ้นใหญ่มาให้นาย
นายคือตระกูลนั่วหลันซาน
ฉันชื่อถัวเหลยอู เป็นหัวหน้าหน่วยเสี่ยงอันตรายจักรวาล กำลังตามหาซากสัตว์ยักษ์เขาทอง เพื่อความปลอดภัยของภรรยาและน้อง บอกมา ว่าซากสัตว์ยักษ์เขาทอง อยู่ที่ไหน
ฉกชิงทรัพย์สินของโลกก็คือโจรดาว จะถูกลงโทษ เมื่อกี้ตอนบอกชื่อแต่ไม่ยอมบอกสังกัดแปลว่าถ้าเกิดเหตุ ก็จะส่งทีมของนายไปรับโทษ ถ้าพวกนายอยากรอด ก็ควรปล่อยตัวประกันแล้วรีบไปซะ
นี่กล้าขู่ฉันงั้นเหรอ นายกล้าเอาชีวิตของเขา มาเดิมพันสินะ นี่ ให้เวลาสิบวิ ถ้าไม่พูด ฉันจะฆ่าน้องแกก่อน สิบ เก้า แปด
เลิกเล่นเกมปัญญาอ่อนได้แล้ว เรามาตกลงกันนายปล่อยตัวประกัน ฉันจะให้ซากสัตว์ยักษ์เขาทอง
โอ้
สะใจวะ
แต่ซากมันไม่ได้อยู่ที่โลกแต่อยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ถึงพวกนายจะพลิกแผ่นดินหาก็หาไม่พบ
คุณเจ้าของโลกช่างรอบคอบจริงๆถ้างั้น ก็บอกตำแหน่งของมันมา
ถ้าฉันบอกไป แล้วนายฆ่าคนจะทำยังไง ฉันจะให้พิกัดคร่าวๆกับนาย นายจัดคนไปที่นั่น ฉันก็จะเตรียมคนไปรับคนของฉัน เมื่อฉันเห็นพวกเขาปลอดภัยถึงตอนนั้น นายปล่อยคน ฉันจะบอกจุดที่แน่นอนให้นาย ถ้านายไม่ตกลงแล้วก็งั้นแปลว่า นายกะไม่ปล่อยคนของฉันให้รอด
อืม
งั้นนายก็ไม่มีทางได้ตำแหน่งของมันแน่
เฮ้ย อืม
เลิศมากครับหลัวเฟิง
ฉันตกลง แต่ว่า นายต้องส่งพิกัดออกมาก่อนเพราะคนของเราใกล้ถึงตำแหน่งแล้ว ฉันจะบอกตำแหน่งคนของนาย
ได้ แล้วค่อยติดต่อกัน
เจ้าสาม ซากของมันอยู่ในจักรวาลจริงเหรอ จะให้มันไปง่ายๆงั้นเหรอ
ต้องบอกแล้วไหม
อืมอาจจะต้องนะ
พวกพี่ไม่รู้เรื่องที่ฉันสิงร่างสัตว์ยักษ์เขาทอง เลยไม่รู้ว่าเรื่องซากเป็นเรื่องโกหก สัตว์ยักษ์เขาทองเคยนำภัยพิบัติมาสู่โลก ถ้าพวกพี่รู้เรื่องนี้ ก็จะยิ่งหวั่นวิตก ฉันจะไม่บอกดีกว่า เปล่า
อืม
เป็นแผนถ่วงเวลา ตอนนั้นผมกับมันสู้กันล่วงไปทั้งคู่ พอผมฟื้นขึ้นมา ซากของมันก็หายไปแล้ว
ใช่ สัตว์ยักษ์เขาทองเย่อหยิ่งตอนมันใกล้ตายจะเผาทำลายตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องช่วยคนออกมาก่อนที่พวกนั้นจะรู้ว่าเราโกหก
อืม คุณอุลา ภายในหนึ่งวัน คุณพาทาสดาวฤกษ์ระดับเก้ามาได้กี่คน
ดาวไปหลับ
เดี๋ยวไปหลันไป
<laughs> แลกเปลี่ยนอะไรยังไงสิ
เจ้าสาม นายพาผู้รับใช้กลับโลกไปคนเดียว
งานในครั้งนี้ต้องใช้ธาตุดาวฤกษ์ระดับเก้า เราไปยุ่งไม่ได้ ที่ผมไปเพื่อให้สั่งการได้สะดวก
ฉันกับน้องรองเข้าใจดีถึงความต่างของกำลัง เมื่อก่อน ไม่ว่าเจออันตรายอะไร เราก็สู้สุดกำลัง ก่อนอื่นตอนนี้คือความปลอดภัยของสวีซินหลัวหัวและผู้นำห้าประเทศ เราจะรอคำสั่งเป็นกำลังเสริมให้
อืม
สู้ด้วยกัน
สู้ครับ
หลอกไปดาวอื่นจะได้ปลอมเป็นเขาทองแล้วก็ฆ่ามันได้
จริง อยากรู้เลยว่าวันหลัดที่ทุกคนรู้ความจริงแล้วจะเป็นยังไง
ลูกพี่ พาคนมาแล้ว
มันก็ยากที่จะเชื่อเนาะ แต่ก็ ต้อง
อืม
คลังสินค้าดาวไปไหลฐานแน่นหนามั่นคง ระดับการป้องกันเทียบได้กับยานระดับดาวเคราะห์ หลงจื้อ ดาวฤกษ์ระดับเก้าลูกน้องของถัวเหลยอู่ เชี่ยวชาญการสะกดจิต เป็นหัวหน้าหน่วยของตระกูลลั่วหลันซานคำถาม จานดาราจักรของทางช้างเผือกไม่ได้เรียบแต่บิดเบี้ยว ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ คำตอบเกิดจากการชนเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ความบิดเบี้ยวคือระลอกคลื่นที่กระเพื่อม
เออ จบไปแล้วครับผม
สุดยอดไปเลย
โอ้โหอันนี้ก็คือแบบว่า มันต้องการทรัพยากรจริงๆ แล้วมันแบบว่า บุกไปบ้านโจมตีแม้จะทำอะไรมากไม่ได้ แต่มันก็อาศัยคนอยู่ข้างนอกคือ
ถูก
แฟน
สุยซิงกับน้องชาย
เดซินกับน้องชาย
ใช่ก็คือเหมือนจับไปเป็นตัวประกันน่ะคือเพราะว่ามันอยากรู้ไงว่า
ว่าเขาซากเขาทองอยู่ที่ไหน
ถ้าเขาทองอยู่ไหน ใช่แล้วแล้วทีนี้มันก็เลยแบบ ยากแหละ
อืม
แบบจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะทั้งแบบบอกความจริงกับฝั่งตัวเองก็ยังไม่ได้้แล้ว
ใช แล้วก็จะจัดการอีพวกนั้นยังไงแล้วจะเอาตัวประกันให้รอดปลอดูภัยได้ยังไง
ถู ก ถ ก
ซึ่ง
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเม็ดแค่ไหน
จริงแต่หลัวเฟิงก็พยายามปกป้องอย่างดีที่สุดแล้วนึกออกไหม
จริงก็คือแบบมีการใช้ทริคในการหลอกล่อว่าซากอยู่อย่างงุ้นอย่างนี้
ใช่
แต่ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะบอกความจริงไปแล้วนะว่า
กับกับพี่สองคนใช่ไหม่แต่ก็อาจจะเชื่อยากอย่างที่เขาพูดแหละเพราะว่าสู้กับอีเขาทองมาตั้งนานไง
ใช เออ
แล้วแบบอยู่ๆจะมาบอกอาจจะช็อกซีนีมาไปได้
เอาผมสิ่ง จริง ผมสิ่งไปแล้วครับ
เขาทองคือผม
จริง มันยากไง
ก็คือจะอึ้งจะป้าอึ้ง
ใช่
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรที่มันไม่เข้าใจกันไปมากกว่านี้
จริง
ก็เลยอย่าเพิ่งรู้ดีกว่าก็เขาอาจจะต้องลองไปจัดการอะไรบางอย่างด้วยตัวเองดูก่อนการแลกเปลี่ยนอะไรที่แบบ
ใช่
จะไปเจอเขาทองนู่นนี่นั่นที่ดาวไหนก็เดี๋ยวมาดูกันใน
ที่ดีลไว้เนาะ
อี พี หน้า
ใช่
ว่าจะไปในร่างเขาทองเพื่อจะกำจัดอีสองคนนั้นหรือเปล่าหรือยังไง
แปลงร่างขอทองแล้วแดกของมันให้หมด
จริงเพราะว่ามันก็จะมีแต่เขาทองเท่านั้นแหละที่สู้ได้อะทุกคน
จริงนะ
เดี๋ยวไปรอดูกันใน อี พี หน้าว่าจะขนาดไหน
จริงครับผม วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย